สวัสดียินดีต้อนรับสู่เป็นเกย์อยู่นะคะวันนี้ เราจะเล่นแมปกระดูกหักอะ ตกตกเขากระดูกหัก เยอะได้ได้มาก เท่าไหร่เราก็จะได้เงินนี่เอง ได้เงินหรอ เงินมันเป็นรูปเป็นไงไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้เล่นมานานเลยเนี่ย แม่ได้แม่เล่นหลายเดือนเลยเนี่ย น่าเป็นแบบเก่าแก่มั้ง น่าเป็นแบบเก่าแก่แล้ว สร้างใน ในยูสิบมั้งยูสิบ หรือไม่ก็ยูศูนย์ศูนย์ เอ๊ะหรือว่าเอ้า เป็นแนวนอนได้อยู่แล้วหรือว่ามันต้องเป็นแนวนอน รอจนกว่าแมปจะโหลด โอเคแมปโหลดรอไม่โหลดแป๊บเดียวก็โอ้โห มาเล่น แล้วก็จะกระโดดกระโดด <laughs> กระโดดกระโดดแบบนี้เลยกระโดดเพื่อได้เงินเยอะ สิ่งที่เราทำให้ได้เงินมากขึ้นคือกระโดดข้างๆแบบนี้เนี่ยเคยทำ เมื่อก่อนเล่นโอ้โห กระทบสมองไหมเนี่ย น่าน่าจะยังไม่โดนหัว อันนี้เบาแบบไม่โหลดด้วย ก้อนหินก้อนหิน อ่า อ้าวสวัสดีเพื่อน กระดูกหักร้อยเจ็ดชิ้น อ่าตรงนี้แดงอยู่นะ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแผนที่ได้ ดูเหมือนว่าไปข้าง ข้างซ้ายไม่น่าโอเคข้าง ข้างขวาเคยทำแล้ว กระดูกกระดูกแตกเหมือนกินขนมกรุบกรับกรุบกรับ โอ้โห ไปตรงนู้นไปตรงนู้น เออโดนโขดหินโดนโขดหิน ไม่โดนว่ะ อืม โอ้ เออแข็งแรง กระดูก กระดูกหักร้อยสิบเจ็ดชิ้น อ่า เลเวลถัดไปนี้ให้ stop ก่อนอ่ะ ไปเมนูหลักเอ้ยลืมไปเอาลืม ลืมเอาใหม่ แล้วก็ stop อืม ต้องการอีกห้าแสน ถึงจะไปชั้นต่อไป ไม่โหลดมองไม่เห็น น่าจะประมาณตรงเนี้ย น่าจะมีหินอยู่ตรงนี้ใช่แล้ว โอ้โห กระทบสมอง อ้าว กระดูกหักก็เยอะว่ะ สี่สิบแปดกว่าชิ้น อืม โอ้โห ไปต่อได้สูงจัดเลย เออ อ่ะ ไม่ต้อง โอ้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 ตกตรงนี้ ตกตรงนี้โขดหิน อืม เออ โอ้สมองกระทบ ทำไมได้บ่อยจังเลย ตอนเป็นโขดตรงนี้ ห้าสิบเก้าชิ้นละ เรากินหญ้ามันนุ่มเกิน มันกระดูกหักน้อย เพราะมันนุ่ม ผมขอบแล้วก็โดนตรงนี้ โดนตรงนี้ เออ อู้ มีเลือดออก บนหัวมีเลือดออกเฮ้ยเพิ่งโดนครั้งแรกนะเนี่ย เพิ่ง เพิ่งอันนี้ครั้งแรก ได้ผล ได้ผลนะ มีเลือดออก <laughs> ไม่จามตลอดเลย เออ อย่างนี้ กระดูกหัก เยอะหรือไม่ กระดูกจะหักเยอะหรือน้อย ไป ไป กระดูกหักให้เยอะให้สุด อืม ไม่โดนว่ะ ไม่โดน ตรงนี้ไม่น่าติดแน่นอน ไม่ติดว่ะ เฮ้ย ดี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  ไม่ได้อัปเกรดด้วย อ๋อ เล่นแบบนี้ได้รอบ รอบเดียว อ่ะโยกอีก เออกระดูกหักห้าห้าชิ้น แล้ว อีกนิดเดียวจะได้เปลี่ยนแผนที่ใหม่ เอ็นเอ็มซีดีคัมแบ็กโอเคล้มเลย ล้มไปไปตรงนู้นไปตรงนี้ โอ้ทำไมดวงนี้ปล่อยจังเลยวะ เราน่าจะบังคับเร็วเกิน เยอะ วางนี้วางนี้วางนี้ เออ ตรงนี้ โอ้โห ไม่โดนหัวไม่โดนหิน แต่กระดูกหัก เยอะ เอ้ย กระดูกหักเยอะเกิน อ่า โดนทุ่งหญ้าไม่เยอะเลย มันน่าจะไหลไปอีก อ่าค้างละ เอาโยกโยกโยก อืม แดง แดงเลย แดงทั้งท่วม อ่ะกระโดดอย่างนี้เลยมา อ่ะ ตรงเนี้ย โดนโขดหินตรงนี้ เออ โดนโขดหิน ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ โอ้ย หิน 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 เลยมาหน่อย กระดูกหักน้อยเดียว น้อยเดียว เอ้ย โดน โอ้โห หรือว่าแปดแล้ว แมปอื่นเล่นได้ครั้งเดียวในคลิปนี้ ในช่องเป็นเกย์อยู่นะฮะ อืมอืม ไปโดนโขดหินเยอะๆ โดนโขดหินเยอะๆ มัน ก็มันจะได้เงินเยอะๆไง อืม ไป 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 นี่ไม่มีใครจิตอ่อนได้ไหม วู้ ภาพเบลอเลย อ่ะ อ่ะ ตีลังกาเข้ามา ไหล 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 โดนหิน ไหล โดนหิน ไหล โดนหิน ไม่ถึง โอ้ เรากำลังคู่เลยเหรอ ตัวเองเคยทำลายสถิติไว้ คือ เคย อยู่ระดับไหนสักที่หนึ่งและทำลายได้กระดูกสองร้อยชิ้น ปัจจุบันมันได้ร้อย ร้อยชิ้นแล้วไม่ถึง สองร้อยแล้ว ตอนนั้นทำลายสถิติ <laughs> สถิติ ถึงความสูง เท่าไหร่สักที่หนึ่ง อ้าว แมปไม่โหลด แมปไม่โหลด เออ ไป อ้าวโห ตกใจหมด หนึ่งร้อยไมล์ต่อชั่วโมง อ้า หัวโขกเลย โอ้ เอ้ย ปวดเนื้อปวดตัว โยกโยก มือมือหัก ก็แต่หัวกะโหลกไม่หัก โอเค ซื้อ ซื้อนี้ได้แล้วใช่ไหม เรามีเงินห้าแสน อ่าเปลี่ยนที่ได้ละ ไปเมนูหลัก เราจะได้ขึ้นจุดสูงสุด เกือบถึงหิมะเลย เราต้องข้ามไปแบบนี้อย่างได้ชิวๆ อืมโดนก้อนหินได้อย่างสบายใจ โดน อืม ก้อนหินสัก โอ้ ระดับนี้มั้งน่าทำลายสถิติสองร้อย ทำละ ทำกระดูกแตกสองร้อยชิ้นมั้งหน้าบริเวณตรงเนี้ย ตายตายตายเออ ตายอยู่แล้วอ่ะ กระดูกหักร้อยยี่สิบกว่าชิ้น โอ้โห ได้เงินมาสองหมื่นกว่า โอเคก็จบไปแล้ว หนึ่งแมปจะได้จะได้เล่น ครั้งหนึ่งแมปแมปอื่น จะได้เล่นครั้งเดียวในช่องเป็นเกย์นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ใครสนใจแมปนี้ก็ เดี๋ยวพิมพ์ชื่อ ดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย